จริงหรือมั่ว คนเบื้องหลังแฉพฤติกรรมนักแสดงดัง แต่คดีพลิกเจอชาวเน็ตจวกยับ มีประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโลกทวิตเตอร์ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมีผู้ทำงานเบื้องหลังที่ทำงานร่วมกับนักแสดงซีรีส์วายได้ออกมาโพสต์ข้อความเมาส์การทำงานโยงนักแสดงดังเบื้องหลังมีพฤติกรรมที่ไม่โอเค กดผู้จัดการสั่งด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ภาพลักษณ์ที่แสดงออกเบื้องหน้าดีมาก แต่เบื้องหลังพลิก โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ account ที่อ้างว่าตนเป็นผู้จ้างงานศิลปินได้ทวิตข้อความว่าวันนี้ถ่ายงานนสดสรวท่านหนึ่งที่ค่าตัวสูงลิบคิดว่าจะทำงานง่ายจากภาพลักษณ์ที่เห็นตามสื่อตัวจริงทั้งกฎผจก.สั่งคนอื่นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีเลยจนทีมงานเกรงกิเลสไปหมดกูผู้จ้างงานก็ปวดหัวคิดผิดที่ไม่หาข้อมูลเบื้องหลังก่อนจ้างงานไมเกรนขึ้นแล้วค่ะ #นิสัยพลิกล็อกมาก #ค่ายควรดูแลหลังจากนั้นมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนอื่นๆก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้เช่นอหหหหกเป็นคนทำงานเบื้องหลังแต่เอานสดมาพิมพ์เสียหายๆแบบนี้ได้เลยเหรอคะดูไม่มีจรรยาบรรณดีนะคะตัดเด็กค่ายเหนือเม็กไปได้เลยเพราะไม่มีงานหยินวอสี่ก็ตัดเพราะไม่มีค่ายส่วนมิวกัฟหมดสิทธิ์เพราะพี่มิวอยู่ตปท.ส่วน #MyApo เมนชนั้นยิ่งไม่มีทางสบายใจละนอนได้ลูกหนัง